สวัสดีครับผมครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ ในหัวข้อเรื่องรายงานการศึกษาเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับผมแล้วก็นวัตกรรมที่ผมคิดขึ้นมาก็จะเป็น Beat Band นั่นเองก็คือนาฬิกานะครับ ที่แก้ปัญหาที่ผมได้ไปถามผู้สูงอายุมาแล้วว่า เขามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ผมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังกันได้เลย ก่อนที่เราจะไปรู้นะครับว่าปัญหาของผู้สูงอายุอ่ะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราอ่ะไปรับฟังกันก่อนว่า ผู้สูงอายุเนี่ยเป็นใครนะครับ ผู้สูงอายุนะครับก็คือคุณลุงโต้งนะครับ ผมอายุ 54 ปีนะครับ เกิดวันที่ 19 กรกฎาคม พศ 2514 นะครับลุงนี่เป็นเพศชายนะครับ แล้วก็สถานภาพก็คือโสดนะครับ ก็คือไม่มีแฟน การศึกษานะครับก็คือประถมศึกษาตอนปลายนะครับ ก็คือจบแค่ม.6 นะครับ ผมได้ถามคุณลุงแล้วนะครับ แล้วก็อาชีพปัจจุบันตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ รักษาความปลอดภัยของหอพักสกัลยาณีก็คือหอพักที่ผมอยู่นั่นเองครับ แล้วก็ภูมิลำเนาบ้านเกิดของลุงจะอยู่ที่จังหวัดปราจีนนะครับ แล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันตอนนี้ก็คืออำเภอองครักษ์แล้วก็จังหวัดนครนายกครับก็คืออยู่ตรงซอยข้างหอได้เลยครับผมมาทราบประวัติชีวิตของลุงโต้งกันก่อนนะครับลุงโต้งเกิดในครอบครัวเกษตรกรที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ผมเกิดมากำพร้าบิดาและมารดานะครับ ผมตั้งแต่วัยเด็กเลย ไม่มีพ่อแม่ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีพี่น้อง ลุงโต้งได้หางานทำมาเรื่อยๆนะครับ ตอนที่จบป.6 เพราะว่าไม่มีพี่น้องแล้วก็ไม่มีคนที่ติดต่อได้เลยนะครับ ผมลุงโต้งได้ผ่านการทำงานหลากหลายอาชีพนะครับ ผมพนักงานส่งของเกษตรกร พนักงานก่อสร้างแล้วก็พนักงานเด็กซ่อมรถนะครับ ผมก็คือเด็กซ่อมรถเด็กที่อยู่ในอู่รถนั่นเองก็คือดิ้นรนหางานทำแล้วก็วันหนึ่งนะครับ ลุงโต้งได้มีความรักนะครับ ผมก็เลยย้ายกับแฟนนะครับ มาทำงานในโรงงานที่จังหวัดนครนายกนะครับ ผมจนสุดท้ายนะครับ ก็ได้เลิกลากันไปนะครับ แล้วลุงโต้งก็ผันตัวนะครับ มาทำงานเป็นรปภ.หรือว่ายามรักษาความปลอดภัยในหอพักนะครับสกัลยาณีนะครับ ผมแล้วปัจจุบันนะครับลุงโต้งก็ได้อยู่คนเดียวครับ ผมอาศัยอยู่คนเดียวนะครับ ในปัจจุบันแล้วก็ตอนนี้ลุงโต้งกำลังโสดอยู่นะครับ สภาพแวดล้อมนะครับ ตอนนี้ที่อยู่อาศัยของลุงโต้งนะครับ ก็คือเป็นบ้านปูนนะครับ2ชั้นนะครับข้างบ้านจะเป็นห้องแถวนะครับ แล้วก็มีทีมงานก่อสร้างอยู่กันเยอะๆนะครับ ผมแล้วก็เป็นชุมชนเล็กๆนะครับ ที่อยู่ในอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ผมซึ่งบรรยากาศในชุมชนนะครับ สภาพแวดล้อมนะครับ จะเป็นคนทำงานเด็กนักศึกษา ร้านอาหารตามสั่งบ้านเช่าต่างๆ ที่เป็นห้องแถว แล้วก็รวมถึงอาชีพรับจ้างอาชีพก่อสร้างเรื่อยๆนะครับ หน้าบ้านจะเป็นที่ทำงาน แล้วก็สะดวกต่อการเดินทางทำงานนะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ทำงานอยู่ตรงนี้นะครับผมเราสามารถเดินมาทำงานได้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็กิจวัตรประจำวันของลุงโต้งนะครับลุงโต้งจะตื่นนอนเวลาตี 5นะครับทำภารกิจส่วนตัวอาบน้ำแต่งตัวทำภารกิจอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็6 โมงเช้านะครับจะเป็นเวลาเริ่มทำงานของลุงโต้งนะครับก็คือดูแลความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อยของคนในหอพักทุกๆอย่างนะครับผมแล้วก็เวลาเลิกงานของลุงโต้งนะครับก็คือเวลา2 ทุ่มตรงนะครับผมลุงโต้งก็จะ หลังจาก2 ทุ่มตรงลุงโต้งก็จะ กลับหอพักกลับที่พักหาข้าวกินอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนะครับผมลุงโต้งจะเข้านอนในเวลา3 ทุ่มตรงนะครับผมทำภารกิจได้แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วกินข้าวล้างหน้าแปรงฟันสวดมนต์ขอพรแล้วก็ ขอให้คนในหอพักมีความสุขนะครับผมและลุงโต้งก็นอนหลับไป มาถึงในหัวข้อสุขภาพและครอบครัวนะครับผมประวัติครอบครัวนะครับบิดาของลุงโต้งนะครับชื่อว่านายดำแล้วก็มารดาชื่อว่านางไก่นะครับผมเป็นนามสมมุติเนาะเพราะว่าผมไม่อยากถามลุงโต้งเยอะลุงโต้งบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่นะครับปัจจุบันลุงโต้งอาศัยอยู่คนเดียวเท่านั้นแล้วก็สุขภาพในปัจจุบันของลุงโต้งนะครับตอนแรกลุงโต้งบอกว่า เป็นคนสุขภาพดีนะครับไม่มีโรคประจำตัวแต่ลุงโต้งคิดมาบอกมาว่า มีอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือความดันโลหิตสูงมา5 ปีแล้วแต่แล้วก็สาเหตุเนี่ยมาจากน้ำหนักตัวที่มากแล้วก็ขาดการออกกำลังกายครับเพราะว่า งานที่ลุงโต้งทำเป็นงานแบบนั่งนั่งยืนยืนนั่งนั่งยืนยืนครับไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายครับผมแล้วก็การรักษานะครับก็คือลุงโต้งได้ไปพบแพทย์ตามที่แพทย์นัดนะครับแล้วก็มีการทานยาตามที่คุณหมอได้สั่งนะครับแล้วก็อาการโดยรวมครับมาไม่ค่อนข้างไม่ได้รุนแรงครับก็คือมีอาการที่ปกติครับลุงโต้งก็เลยบอกว่าอาจจะไม่ได้ ถึงขั้นรุนแรงแล้วก็อาจจะไม่ได้อันตรายมากนะแต่ก็เป็นมาประมาณ5 ปีแล้วครับผมและความสุขของคุณลุงโต้งนะครับที่ผมได้ถามนะครับคุณลุงโต้งเขาบอกผมว่า ถึงจะเป็นแค่ยามอ่ะ แต่ลุงอ่ะก็มีความสุขมากแล้ว แค่ได้ดูแลนิสิตในหอพัก ทำงานไปวันๆอ่ะมีเด็กๆทักทายมีเด็กๆให้ขนมคุยกับเด็กๆอ่ะลุงก็มีความสุขแล้ว แค่ได้โบกรถให้ทุกคน ลุงก็มีความสุข ความสุขเล็กๆอ่ะมันเริ่มได้จากตัวเรานะครับ พอเราทราบปัญหาของลุงโต้งแล้วนะครับว่าลุงโต้งเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง ผมก็เลยได้คิดค้น นวัตกรรมที่มีชื่อว่าบีดแบนเพื่อจะมาแก้ไขปัญหาของลุงโต้ง เดี๋ยวเราไปรับชมและรับฟังกันก่อนว่า นวัตกรรมที่ผมคิดมาเป็นอย่างไรบ้าง ไปดู ผมจะมาวิเคราะห์ปัญหาของลุงโต้งก่อนนะครับว่าลุงโต้งมีปัญหาอะไรบ้างคือสภาพปัญหาตอนนี้ของลุงโต้งที่ผมได้ถามก็คือความดันโลหิตสูงแล้วก็ความเหนื่อยล้าสะสมจากการทำงานเพราะว่าลุงโต้งเป็นรปภ.เนาะก็คือตื่นเช้ากลับดึกตื่นเช้ากลับดึกนะครับเวลาพักผ่อนแล้วเวลาการออกกำลังกายไม่เพียงพอต่อที่ลุงโต้งจะได้รับนะครับผมแล้วก็สาเหตุก็คือความเครียดสะสมแล้วก็การหายใจที่ผิดวิธีนะครับคือ ลุงโต้งนี่ไม่ได้ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ ก็คือระบบเมตาบอลิซึมต่างๆ ระบบการหายใจต่างๆ การสะสมไกลโคเจนต่างๆ นี่แวะการสะสมไกลโคเจนด้วยเป็นไง รวมๆก็คือการหายใจที่ผิดจังหวะ แล้วก็ความเครียดสะสมนะครับผมแล้วก็ความต้องการของลุงโต้งนะครับ ก็คือกิจกรรมนะครับที่ช่วยบรรเทาในเรื่องของความอ่อนล้า แล้วก็ความหายเหนื่อยนะครับ ผมก็คืออยากให้ช่วยในลดความดันโลหิตที่มันต่ำลงนะครับผมแล้วก็ทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองครับ ไม่ต้องยุ่งยากเพราะว่าลุงโต้งอยู่คนเดียวแล้วก็ทำงานแบบว่า เข้าเช้าออกเย็นนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำอะไรนอกเหนือจากนี้นะครับผม และพอผมนะครับได้ทราบถึงปัญหาที่แท้จริงของลุงโต้งว่าลุงโต้งเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้าง ผมก็เลยคิดวิเคราะห์แยกแยะทุกๆอย่าง จึงได้ออกมาเป็นนวัตกรรม Beat Band นะครับ ก็คือสายรัดข้อมือนะครับ ฝึกหายใจและลดความดันโลหิตสูงด้วย แนวคิดนะครับก็คืออุปกรณ์เพื่อสวมใส่นะครับ ผมเพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาที่หายใจผิดจังหวะนะครับ แล้วก็การขาดวินัยในการออกกำลังกาย แล้วก็ช่วยลดความเครียดที่มันสะสมนะครับ ที่ลุงโต้งมีอยู่ และการทำงานของไอ้เจ้าตัวสายรัดข้อมือนะครับ ผมก็คือ1นะครับผมก็คือจะมีระบบสั่นแจ้งเตือนจังหวะหายใจทุกๆ ครั้งนะครับ ที่ลุงโต้งหายใจผิดจังหวะนะครับ แล้วก็มีสัญญาณบอกว่าให้หายใจเข้ายังไง หายใจออกยังไงนะครับ ผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดชีพจรและออกซิเจนนะครับผมในผิวหนังนะครับ แล้วก็การกระทำทุกๆ อย่างที่ลุงโต้งได้ทำนะครับ ในแต่ละวัน แล้วก็เชื่อมต่อแอปพลิเคชันนะครับ ได้โทรศัพท์ทุกยี่ห้อเพื่อวิเคราะห์ผล และแสดงเป็นข้อมูลกราฟต่างๆนะครับ เพื่อชัดเจนมากยิ่งขึ้น โหมดการทำงานของไอ้เจ้าสายรัดข้อมือนะครับ ก็คือ 1 แจ้งเตือนทุกๆ 2 ชั่วโมงนะครับ ให้ฝึกหายใจทุกๆ 2 นาทีนะครับ เพื่อลดความเครียดระหว่างการทำงาน แล้วก็ลดความเครียดสะสมให้มันน้อยลงที่สุดนะครับผม 2. ปรับจังหวะการหายใจนะครับ ให้ช้าลงนะครับ เพื่อเตรียมเข้านอนนะครับ แล้วก็ช่วยให้หลับลึกขึ้นครับผม แล้วก็3นะครับจะมีระบบสั่นแจ้งเตือนทุกๆ ครั้งนะครับ ที่คุณลุงนะครับมีชีพจรพุ่งสูงผิดปกตินะครับ เพื่อให้คุณลุงโต้งนะครับ รู้ตัวนะครับ แล้วก็ปรับพฤติกรรมในการหายใจนะครับผม และผลที่คิดว่าจะได้รับนะครับ หลังจากลุงโต้งนะครับ ผมได้ใช้นวัตกรรมที่ผมเป็นคนคิดนะครับ ก็คือไอ้เจ้า Beat Band หรือว่าสายรัดข้อมือนั่นเองนะครับผมข้อที่ 1 เลยก็คือลดความดันโลหิตนะครับผมคือให้ลุงโต้งได้ฝึกหายใจวันละ 5-10 นาทีนะครับผม 2. ลดความเหนื่อยล้านะครับ ให้ผู้ใช้นะครับ หรือว่าลุงโต้งนะครับ รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีความสดชื่นนะครับ จากการที่ ได้หายใจแบบเต็มปอดนะครับผม 3. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ สร้างนิสัยในการหายใจให้ลึกขึ้นนะครับ หายใจเข้าออกได้อย่างถูกจังหวะนะครับผม แล้วก็ 4 นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เหมาะกับผู้สูงอายุครับ หรือว่าลุงโต้งนั่นเองก็คือลุงโต้งเนี่ยแกเข้าออกเข้างานออกอย่างเป็นเวลานะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมทางกายนะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ได้ไปทำในกิจกรรมทางกาย หรือว่าออกกำลังกายนั่นเองนะครับผมใช้ได้ทุกที่ใช้ได้ทุกเวลานะครับผมไม่รบกวนกับงานที่ทำอยู่นะครับผมให้ลุงโต้งได้มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ฟังรายงานการศึกษาของผู้สูงอายุของผมจนจบ แล้วก็นวัตกรรมที่ผมคิดขึ้นมานะครับผมขอขอบคุณนะครับผมวิชา ZNS 02นี่เองครับ แล้วก็อาจารย์ยุ้ยนะครับผมที่น่ารักกับนิสิตเสมอมานะครับผมขอขอบคุณมากเลยนะครับผมขอขอบคุณที่ฟังมาจนจบนะครับ